การจัดเรียงข้อมูลแบบ heap sort Heap sort เป็นอัลกอริทึมที่ใช้โครงสร้าง heap มาจัดเรียงข้อมูลใน array ซึ่งขั้นตอนแรกคือการเปลี่ยนข้อมูลใน array ให้เป็น heap ข้อมูลใน array 30 3 20 40 2 50 Binary Tree จะเป็นดังนี้ 30 คือโหนด tree ย่อยของ 30 คือ 3 และ 20 tree ย่อยของ 3 คือ 40 และ 2 tree ย่อยของ 20 คือ 50 จากการเปลี่ยน array the array จำนวน n ข้อมูลเป็น heap นั้น เป็นขั้นตอนแรกในการจัดเรียงข้อมูลด้วย heap โดยการเรียกใช้ฟังก์ชัน slash method heap rebuild the array index n โดยที่ index คือตำแหน่งของ heap n คือขนาดของ array โดยมีขั้นตอนการปรับ array ให้เป็น heap ได้ดังนี้ ข้อมูลใน array ได้แก่ 30 3 20 40 2 และ 50 โครงสร้าง tree 30 คือโหนด tree ย่อย 30 คือ 3 และ 20 tree ย่อยของ 3 คือ 40 และ 2 tree ย่อยของ 20 คือ 50 Heap rebuild the array 2 30 ตำแหน่งของ heap คือ 2 ขนาดของ array คือ 30 นั่นคือข้อมูล 50 สลับข้อมูลกับ 50 และ 20 ข้อมูลจะได้ดังนี้ 30 3 50 40 2 20 โครงสร้าง tree คือ 30 คือโหนด tree ย่อยของ 30 คือ 3 และ 50 tree ย่อยของ 3 คือ 40 และ 2 tree ย่อยของ 50 คือ 20 Heap rebuild the array 1 30 ตำแหน่งของ heap คือ 1 ขนาดของ array คือ 30 นั่นคือข้อมูล 40 สลับข้อมูล 40 และ 3 จะได้ดังนี้ 30 40 50 3 2 และ 20 ซึ่ง 30 เป็นโหนด tree ย่อยของ 30 คือ 40 และ 50 tree ย่อยของ 40 คือ 3 และ 2 tree ย่อยของ 50 คือ 20 Heap rebuild the array 0 30 ตำแหน่งของ array คือ 0 ขนาดของ array คือ 30 นั่นคือข้อมูล 50 สลับข้อมูล 50 กับ 30 จะได้ข้อมูลดังนี้ 50 40 30 3 2 และ 20 และเมื่อได้โครงสร้าง heap แล้ว จะได้ข้อมูลที่มากที่สุดไปเก็บไว้ใน array การจัดเรียงข้อมูลแบบ heap จะแบ่ง array ออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วน heap และส่วนจัดเรียงข้อมูลดังแสดงในรูป ตัวอย่างการจัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก ด้วยการใช้โครงสร้าง heap The array heap ได้แก่ 50 40 30 3 2 และ 20 20 คือข้อมูล last โครงสร้าง tree 50 คือโหนด tree ย่อยของ 50 คือ 40 และ 30 tree ย่อยของ 40 คือ 3 และ 2 tree ย่อยของ 30 คือ 20 สลับ the array 0 กับ the array last คือสลับ 50 และ 20 จะได้ดังนี้ 20 40 30 3 2 และ 50 50 คือข้อมูลที่จัดเรียงแล้ว เพราะฉะนั้น 50 จะไม่อยู่ในโครงสร้าง tree 2 คือข้อมูล last เพราะฉะนั้นโครงสร้าง tree 20 คือโหนด tree ย่อยของ 20 คือ 40 และ 30 tree ย่อยของ 40 คือ 3 และ 2 Heap Rebuild the array 0 4 ตำแหน่งของ heap คือ 0 ขนาดของ array คือ 4 สลับข้อมูล 40 และ 20 จะได้ดังนี้ 40 20 30 3 2 และ 50 โครงสร้าง tree โหนดคือ 40 tree ย่อยของ 40 คือ 20 และ 30 tree ย่อยของ 20 คือ 3 และ 2 สลับ the array 0 กับ the array last คือสลับ 40 และ 20 จะได้ดังนี้ 2 20 30 3 40 และ 50 40 คือข้อมูลที่จัดเรียงแล้ว เพราะฉะนั้น 40 จะไม่อยู่ในโครงสร้าง tree 3 คือข้อมูล last ต่อไป heap rebuild the array 0 3 ตำแหน่งของ heap คือ 0 ขนาดของ array คือ 3 สลับข้อมูล 30 และ 2 จะได้ 30 20 2 3 40 และ 50 โครงสร้าง tree คือ 30 คือโหนด tree ย่อยของ 30 คือ 20 และ 2 tree ย่อยของ 20 คือ 3 สลับ the array 0 กับ the array last คือสลับ 30 และ 3 จะได้ดังนี้ 3 20 2 30 40 50 30 คือข้อมูลที่ถูกจัดเรียงแล้ว เพราะฉะนั้น 30 จะไม่อยู่ในโครงสร้าง tree 2 คือข้อมูล last โครงสร้าง tree จะได้ดังนี้ 3 คือโหนด tree ย่อยของ 3 คือ 20 และ 2 Heap rebuild the array 0 2 ตำแหน่งของ heap คือ 0 ขนาดของ array คือ 3 สลับข้อมูล 3 กับ 20 จะได้ดังนี้ 20 3 2 30 40 50 โครงสร้าง tree คือ โหนดคือ 20 tree ย่อยของ 20 คือ 3 และ 2 สลับ the array 0 กับ the array last คือ สลับ 20 และ 2 จะได้ดังนี้ 2 3 20 30 40 50 20 คือข้อมูลที่ถูกจัดเรียงแล้ว เพราะฉะนั้น 20 จะไม่อยู่ในโครงสร้าง tree 3 คือข้อมูล last Heap rebuild the array 0 1 ตำแหน่งของ heap คือ 0 ขนาดของ array คือ 1 สลับข้อมูล 3 กับ 2 จะได้ดังนี้ 3 2 20 30 40 50 โครงสร้าง tree โหนดคือ 3 tree ย่อยของ 3 คือ 2 สลับ the array 0 กับ the array last คือสลับ 3 และ 2 จะได้ดังนี้ 2 3 20 30 40 50 3 คือส่วนที่ถูกจัดเรียงแล้ว เพราะฉะนั้น 3 จะไม่อยู่ในโครงสร้าง tree ผลการจัดเรียงข้อมูลแบบ heap sort จะเป็นดังนี้